มีทะเลสาบต้องมนต์แห่งหนึ่ง ที่น้ำนิ่งและใสราวกับกระจก ว่ากันว่าในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง ทะเลสาบในเงาแห่งนี้จะเผยให้เห็นหญิงสาวผู้รอคอยคำสัญญาที่ได้แตกสลายลง มันไม่มีบันทึกในแผนที่หรือประวัติศาสตร์ใดๆ เป็นแต่เพียงเรื่องเล่าขานต่อๆกันมาถึงหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งขึ้นจากผืนน้ำและกลับลงไปด้วยความเสียใจพร้อมกับคำสาป เรื่องเริ่มขึ้นในวันแรก ที่ชายหนุ่มได้เผอิญไปนั่งพักริมทะเลสาบ และได้พบกับนาง
เจ้ามาที่นี่ทำไม ในที่ที่ไม่มีผู้ใดกล้าย่างกลายเข้ามา
ข้าไม่รู้ ข้าเพียงเดินผ่านมาแล้วเจอเจ้าที่นี่
แล้วเจ้าเห็นอะไรเมื่อมองมาที่ข้า
ข้าเห็นใครบางคนที่ข้าไม่อาจปล่อยให้จากไปได้ แล้วทั้งสองก็ได้ใช้เวลาพูดคุยด้วยกันอยู่ในป่า นางได้ถามเขาว่า
หากเจ้ารักข้า จงให้คำสัญญาหนึ่งข้อ ว่าจะไม่แตะต้องตัวข้าด้วยความรุนแรงถึงสามครั้ง แม้ในวันที่หัวใจเจ้าแตกสลายก็ตาม
ข้าให้สัญญา จากนั้น นางได้ขึ้นจากน้ำและนำพาทุกอย่าง ทั้งม้าวัวไก่เป็ดและทรัพย์สิน ทั้งสองทำฟาร์มอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และมีบุตรอยู่ด้วยกันถึงสามคน แต่ละวันหนึ่ง
เจ้าลืมสัญญา เจ้าทำร้ายข้า
ไม่นะ ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าแค่สัมผัส การแตะเบาๆไม่กี่ครั้ง มันไม่ใช่การทำร้ายอะไร อย่าได้คิดเช่นนั้นสิ ข้าไม่ต้องการจะเสียเจ้าไป
แต่นี่มันเป็นครั้งที่สาม และมันคงเป็นไปตามสัญญาที่เจ้าได้ให้ไว้
แล้วนางก็ค่อยๆเดินลงไปในทะเลสาบช้าๆ โดยมีวัวม้าเป็ดไก่ เดินตามคำสาปและจมหายไปต่อหน้าต่อตา ไม่ว่าเขาจะพยายามเร่งฝีเท้าเท่าไหร่ เขาก็ไม่สามารถเดินตามได้ทัน
รักของข้า มันอยู่ได้ด้วยคำสัญญาที่เจ้ามีต่อข้า เมื่อมันถูกทำลายลง ข้าก็จะกลับไปอยู่ในที่ที่ข้าจากมา เจ้าผู้ไม่รักษาคำสัญญา เจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะจองจำข้าไว้บนโลกใบนี้
ด้วยการผิดคำสัญญาที่เคยให้ไว้ นางได้จมหายไปในสายน้ำ พร้อมทรัพย์สมบัติที่ติดตัวนางมา และนางก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย ส่วนชายหนุ่มได้เฝ้าเดินวนอยู่ในน้ำ วนหานางจนอ่อนแรง และสุดท้ายสิ้นลมหายใจในทะเลสาบแห่งนั้นนั่นเอง ทุกวันนี้กลางป่าลึกข้างทะเลสาบ ยังคงมีคนได้ยินเสียงร้องไห้สะอื้นเบาๆของหญิงสาวที่ผิดหวังเสียใจ และไม่อาจอยู่ด้วยกันกับคนรักได้
เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นตำนานเล่าขานของทะเลสาบแห่งแคว้นเวลส์ ดินแดนในเครือจักรภพอังกฤษ และถ้าหากชื่นชอบเรื่องราวประเภทนี้กดไลค์กดแชร์กันไว้นะครับ เราจะมาพบกันอยู่เรื่อยๆ สวัสดีครับ